เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับวันนี้คุณอยู่ในเกม PlanetZoo EP ที่ 3 แล้วนะครับ กับซิมไม่ใช่ซิมซูลู สวนสัตว์ซูลูนะครับโอเคแล้วเดี๋ยววันนี้นะฮะเรามีแผนอย่างชัดเจนนั่นก็คือการทำกรงเสือนั่นเองนะฮะนี่ Bengal tiger เลยผมไปซื้อมาด้วยเงินใบไม้นะนี่เงินใบไม้สังเกตว่าเหลืออยู่แค่261นะครับแต่ก่อนที่เราจะทำกรงเสือเนี่ยผมอยากทำกรงของเจ้า นกยูงก่อนเพราะว่านกยูงมันสามารถปั๊มไม่นี่ได้นะครับ เงินใบไม้นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะทำกรงนกยูงก่อนซึ่งตัวนี้มันชื่อ Indian Peafowl นะครับ นี่มันก็จะมีทั้งตัวที่ขายเป็นใบไม้กับตัวที่ขายเป็น อะไรอะขายเป็นเงินนะฮะซึ่งเราจะซื้อตัวที่ขายเป็นเงินนะครับ Special Data อยู่ได้ 4-20 ตัวนะเดี๋ยวกรงนกยูงเนี่ยเราจะทำเป็นกรงเดินเข้าไปอะแบบ walk through ฮะมีคนเข้ามาเยี่ยมชมก็ say hello ไปฮะเอาเงินใบไม้เดี๋ยวผมขออนุญาตเร่งเวลาเป็นตอนเช้าก่อนเลยเราจะเริ่มกรรมวิธีการสร้างกันเลยโอเคครับตอนนี้สวนสัตว์ของเราก็เช้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวต่อไปเราจะทำการ ดูว่าเราสร้าง ตรง กรงของเจ้า Peafowl ตรงไหนดีผมคิดว่าตรงนี้น่าจะโอเคนะครับนี่ตรงนี้สามารถเดินเข้าไปดูได้ข้างบนก็สามารถดูน้องได้นะได้เดินเข้าไปทางนี้แล้วก็ลงมาตรงนี้ได้โอเคเดี๋ยวเราจะต่อแพดไปเลยต่อออกมาตรงนี้นี่ต่อออกมาตรงนี้ อย่างนี้เลยแล้วก็เดี๋ยวนะฮะตรงนี้เราจะทำเป็นสีอื่นนะตรงกรงนกกระจอกเทศเราเป็นไม้แล้วกันไม่ใช่นกกระจอกเทศมันคืออะไรนะนกยูงนกยูงแล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวเว้นไว้ทำเป็น บันไดนะฮะเมื่อกี้มันมีเอ้ย นี่ไงโอเคฮะสวยเลยอย่างนี้โอ้โหเป็นบันไดโค้งด้วยเราจะทำทางเข้าตรงนี้แล้วก็ตรงนี้จะเป็นสวนนกยูงโอเคแล้วก็เดี๋ยวเราจะตีเป็น barrier ไปนะฮะตอนนี้เราได้ barrier เป็น chain link มาแล้วเราใช้เป็น chain link ไปตรงนี้ นี่โอเคไม่ต้องใหญ่ขนาดนั้นนะฮะประมาณนี้ก็พอโอเคแล้วก็เดี๋ยวเป็น guest gate ตรงนี้ไม่เดี๋ยวขอทำเป็น path ไอ้นี่ก่อนเอานี้ออกนี้ออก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 เดี๋ยวทำเป็นการเข้าคิวเดี๋ยวขอทำเป็น guest gate ก่อน guest gate barrier guest gate ตรงนี้ เข้าอย่างนี้หรือเปล่า อย่างนี้ไปฮะโอเคข้างหน้าตรงนี้เดี๋ยวเราจะตกแต่งเป็น นกยูงทำหินก่อน หิน สีอะไรดีวะนกยูง เฮ้ยนี่ไง ไม่อยากได้ใหญ่ๆนี่เหรอ เนี่ยมันตกแต่งไว้ก่อน ก็ อันนี้ แท่น แท่น อะไรก็ตามแต่ แล้วก็ หิน สีเทา taiga rock นี่ไงเจอแล้วไว้ตรงนี้โป๊ะ แล้วก็ตรงนี้ด้วยโป๊ะโป๊ะโอเคแล้วก็ตรงนี้อีก จึ๊บแล้วก็เราจะปูเป็นหญ้ายาวนะฮะ long grass ตรงนี้ไปนี่ long grass ไป grass แล้วก็เดี๋ยวเก็บขอบหญ้าสั้นก่อนโอเคแล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่เป็นต้นไม้สักนิดสักหน่อยเป็นต้นโอ้มันก็ไม่หน่อยนะต้นนี้เดี๋ยวเราเอาอะโลเวล่าไปวางไว้ตามขอบๆนี้ก่อนแล้วกันปึ๊บอย่างนี้ปึ๊บอย่างนี้ต้นใหญ่ต้นใหญ่ แล้วก็ ตรงนี้ด้วยตรงนี้ นี่ต้นแอปเปิลต้นแอปเปิลก็ได้ต้นแอปเปิลตรงนี้ต้นแอปเปิลในนี้แล้วก็ต้นแอปเปิลใหญ่ตรงนี้แล้วกัน เหมือนจะเป็นคอกตัวอะไรได้สักอย่างหนึ่งแต่ไม่มีนะ เดี๋ยวนี่แล้วก็จะมีรูปปั้นนกเอ้ยอุ้ยมีรูปปั้นช้างด้วยเหรอน่าสนน่าสนแต่ว่าตอนนี้เราทำนกยูงฮะเหมือนจะไม่มีนกยูงครับมีแต่อะไรเนี่ยนกฟลามิงโก้ไม่มีจริงๆอะแหละเอาฟลามิงโก้แทนก็ได้เนาะ ถามว่าเกี่ยวอะไรไหมก็ไม่นะ โอเคประมาณนี้แล้วกันทางเข้ายูงเดี๋ยวต่อทาง staff ก่อนตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวทำทางฮะstaff pad สวยงามสวยงามแล้วเดี๋ยวเราทำเป็นทางให้นททนะฮะนักท่องเที่ยวประมาณนี้ แล้วก็ เราลองเอานกยูง มาลงแล้วจะได้ดูว่าน้องเขาต้องการ พื้นที่แบบไหนนะครับแป๊บนึงนะตรงนี้เราทำเป็นแอ่งน้ำด้วยดีกว่าอย่างนี้แล้วก็ใส่น้ำไปฮะ ชึบ โอเค แล้วเดี๋ยว เรามาดูว่าน้องนกยูงเราต้องการ พื้นที่แบบไหนนะครับนี่ P4 send to zoo โอเคเรามาดูที่น้อง P4 ของเราน้องคนนี้ชื่ออาวีเอวี อุ้ยทุกอย่างโอเคแฮะไหนดู habitat ดิ Hard shelter โอเคขาดแค่ hard shelter ฮะแล้วก็ food enrichment กับ toy enrichment นะเดี๋ยวเรา research น้องไปก่อนเลย นี่น้อง P4 แต่ก่อนจะทำ hard shelter ขอทำต้นไม้ก่อนนะอยากได้ต้นไม้แบบ ใหญ่ๆอ่ะ แบบนี้หรอ มันก็จะใหญ่ไปนะเฮ้ยแบบนี้ก็โอเคนะมันอยากได้ที่มันโปร่งๆกว่านี้แบบนี้ไหม อันนี้ก็ได้นี่ไงต้นหนึ่ง สองต้นเนี่ยไว้ตรงกลางเป็นแบบว่าให้ร่มเย็นเดี๋ยวทำเป็นพุ่มไม้ให้น้องๆ เผื่อแบบว่าเขาจะไม่ชอบที่จะให้คนมาดู โอเค แล้วก็ พุ่มไม้บ้างปรับปลายตรงทางขอบทางนะฮะ ตรงนู้นด้วย ตรงนู้น วาง โบ๊ะ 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 เออ สวยนะ ไผ่ได้ไหมไผ่อันนึงก็ได้ไป ให้มันแบบว่าดูรวมมิตรรวมมิตรนิดนึง ตรงนี้อุ้ยเราลืมฝั่งนี้เลยเว้ย วางต้นไม้ไว้หน่อย ตรงนี้ต้นแบบว่าให้มันไม่ซ้ำ มันจะได้ดูแบบว่าหลากหลายหลากหลาย เออ ตรงนี้ด้วย ขึ้นมา เออ เออด้วยความที่มันเป็นนก เป็นไก่ เราก็จะ ทำพุ่มให้น้องเยอะนิดนึง ไม่รู้ทำไมผมคิดว่าน้องน่าจะชอบนะ สวยงาม ดูรวมมิตรสดใส ฝั่งนี้ เออ เนี่ย ฝั่งนี้ไม่ค่อยมีอะไร เราก็จะวางต้นไม้เหรออ่ะต้นไม้ก็ได้อะ ก็ ต้นอะไรวะเนี่ยทำไมมันใหญ่จังวะ อยากลืมสร้าง hard shelter ให้น้องเวรกรรม habitat shelter อุ้ยมันมี baobab climbing platform โอ้สำเร็จรูปเลยเหรอ โอ้เราโหลดเวิร์กช็อปมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ยทำไปเล่นไป อันนี้ stone shelter เดี๋ยวเอาไว้ทำกรงอย่างอื่นแล้วกัน เป็นอันนี้ธรรมดาก่อนก็ได้เนาะ แค่นี้ก่อนก็โอเคปะเออ อย่างเงี้ย เออทำชั้นสองให้น้องได้ไหม ชั้นสอง ชั้นสอง ชั้นสองจะได้ยาวๆปึ๊บ เอ้ย สวยนะเนี่ย แล้วก็ เสา ต้องใช้ nature ใช้เป็นไม้ อย่างนี้เหรอ เฮ้ยเออ เฮ้ยสวยนะเนี่ย เอ้ยไว้ในนี้ลงมานิดนึงดำลงมานิดนึง ปาบเขาให้ เออปาบโอเค สวยเลย สวยมาก มันจะทิ่มหัวคนไหมวะเนี่ย คนจะเดินผ่านได้ปะวะ แล้วก็เดี๋ยววางเป็นไอ้นี่ฮะ นี่ เออ เราวางไป แล้วก็ ข้างใต้ตรงนี้ด้วยนะฮะ เออทำทางขึ้นให้น้องหน่อยไหมปึ๊บ อย่างนี้ ใช่ไหม เออ แล้วก็อย่างนี้ ไม่ลงไปอีกนิดนึง เออ แล้วก็ติ๊กถูกออกมา แล้วกดย้าย เอามาไว้ เออ สวยฮะ โอ้โห อ๋อ ต้องการ coverage น้อยๆเหรอ โอเค เขียวยัง เออ เขียวแล้วฮะ โอเค สุดยอด อ่ะ ตอนนี้เขียวทุกอย่างเหลือ food enrichment กับ toy enrichment โอเค เราfood enrichment search กัน species Indian peafowl โอ้ยังไม่มีเว้ย เราต้องน่าจะต้องรอ research โอเคIndian peafowl football small football large เอาไว้ตรงนี้แล้วกัน ที่ให้อาหาร 2 อัน แล้วก็น้ำให้เป็น นี้ วางไป โอเค โอ โอเคฮะลองกด play ดูดูซิว่าจะมีคนเข้ามารับชมนี่ไงลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว คนกลุ่มแรกฮะ นี่มีคนลงมาดู นกยูงของเราแล้วนี่คนเขาเริ่มคลายมาแล้ว many getting ticket under price อุ้ยถูกไปอีกเหรอสัก10ล้าน อุ้ยตอนนี้สวนสัตว์เราดีนะฮะดีจนแบบว่าเขาคิดว่าราคาตั๋วมันถูกเกินไปละโอเคนี่ไงมีคนเข้ามาดู พวกนี้แล้วสุดยอดฮะโอเคเงินเราก็ขึ้นเรื่อยๆถือว่าเป็นอะไรที่ ยอดเยี่ยมนะฮะก็ขยายตรงนั้นไปได้อีกหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะทำ กรงเสือดีกว่า ทึบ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 ประมาณตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยวทำกรงเสือบริเวณตรงนี้ฮะโอเคกรงเสือประมาณตรงนี้ เราจะทำเป็นแบบจระเข้หรือว่าเป็นแบบดูข้างใต้ดีกว่าเอาว่าดูข้างใต้ก็ได้ข้างบนก็ดีเนาะ แบบนั้นดีกว่า เราก็ทำเป็นแพดไป ก็ ขึ้นเอากดผิดกดผิดขึ้นขึ้นอีกประมาณขอบๆเลย ประมาณนี้แล้วก็ ทำเป็น ลงมาเท่าเดิม ให้มันเป็น เดี๋ยวเราขอแป๊บนึงนะ วาง ต้องใหญ่มากไหมวะเสือเนี่ย น่าจะไม่ต้อง ใหญ่ขนาดนั้นหรือเปล่าแค่นี้ไหมแล้วตรงนี้ก็ให้เป็นแบบว่านี่ดูเอา นี่ยาวๆไปอีกนิดนึงลั่นนี่ แล้วก็ เดี๋ยวทำเป็นบาเรีย เสือนี่น่าต้องใช้ อะไรที่มันค่อนข้างไอ้นี่นะค่อนข้างทนเอาเป็นกรงไหมเกรด2เหรอขอดู Zoopedia ก่อนเบงกอลอยู่ได้ 1-2 ตัวต้องการพื้นที่705 เมตร Climbing require ไม่ต้องการ Water ไม่ต้องการ Deep Water ไม่ต้องการต้องการเกรด3 Climb Proof เกรด3 Climb Proof เกรด3อันไหนมันเกรด3วะอันนี้เกรด6เลยเว้ยเกรด3นี่ climbable อันนี้ not climbable เกรด4 climbable climbable ต้องเป็นอันนี้แล้วแหละขออนุญาตเร่งเวลาให้หิมะหยุดตกแป๊บนึงฮะอุ้ยดูเหมือนว่าตอนนี้จะมีสัตว์สู้กันนะครับก็คือ กวางนะกวางสู้กันเพราะว่า เหมือนจะมีเพศใดเพศหนึ่งอยู่เยอะเกินไปนะครับ ไปที่ zoo เดี๋ยวขออนุญาตดู Zoopedia ก่อนอยากรู้ว่ากวางเนี่ย red deer เนี่ยตัวผู้1ตัว ต่อตัวเมีย8ตัวอ๋อคือต้องมีตัวผู้ได้ตัวเดียวโอเคงั้นเดี๋ยวเราขอดูก่อนนะสปีชีส์ นี่ไงกวางมีฟิลิปกับมาร์ติโน่ไอ้นี่มันจะจวนมันจะ stat ดีสุดเลยเอาจวนไว้เอาฟิลิปแล้วก็ที่เหลือเป็นตัวเมียใช่ไหมแล้วก็เราจะ quick trade แล้วกันฮะเอาตังค์เดี๋ยวเราจะมาทำกรงเสือกันต่อก็คือเราจะใช้เป็นกรงปูน ไม่อันนี้เนาะเราใช้อันนี้นะฮะ วางไปเลยนี่นะฮะแล้วก็ เดี๋ยวจะทำเป็น กระจกเนี่ยสามารถไหม not climbable เกรด 3 โอเค ใช้ได้ฮะ นี่ต่อไปทางนี้เลย ไม่ใช่ อันนี้มันอันเก่าเราใช้นี่กระจกไม่ โอ้โห มันต่อให้เองเลยเว้ย no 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 นี่ เออ นี่ แล้วก็ต่อไปทางนู้นตึ๊บ โอเค แล้วก็เดี๋ยวจะปรับความสูงของ นี่ฮะ edit barrier ว้าวโอเค แล้วก็ปรับความสูงขึ้นมาเอาให้สูงที่สุดที่ทำได้ อ่ะ ประมาณนี้ ต่อไปเราก็จะต่อทาง staff ก่อนแล้วกัน ทาง staff เดี๋ยวมา นี่ทางนี้แล้วกัน barrier ประตูครับจาก gate อ่ะ นี่ ไว้ทางฝั่งนอก เออ อย่างนี้ แล้วก็ทำ pad เป็น staff pad นะฮะ เป็นสีนี้ เออ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาน้องเสือเข้าไปก่อน คือไหนๆก็ไหนๆแหละ เอาแม่งแบบ เอาให้มันแบบ ให้มันไอ้นี่ไปเลย รอบด้านไปเลย เออ ดูข้างล่างก็ได้ข้างบนก็ดี สุดยอด โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาน้องเสือ อุ้ย คนดูเราอุ้ย คนเข้าสวนสัตว์เราจะพันแล้วฮะ Vet research complete ไป โอเค พีฟาวเลเวล2ฮะ เดี๋ยวเราจะพาน้องเสือเราเข้ามาก่อน นี่Bengal tiger ชื่อซามากับพริชานะครับ send to zoo ตรงนี้ไป นี่ไงมาแล้วมาแล้ว ตัวแรกนะฮะ มับเขาให้ฟึบ ว้าวโอ้ยตัวมันก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้น มันก็น่าจะไม่ได้หนีได้แหละเนาะ นี่ เอ้ย มันใหญ่อยู่วะเนี่ย ชี้หายมันปีนได้ปะวะ พื้นที่เล็กไปหรอ อ๋อหมายตรงนี้ใช่ไหม ก็คือ โอเค ต้องเพิ่ม soil นะ soil แล้วก็ grass long grass long ให้น้อยกว่านี้ ก็เป็น short grass ไป นี่ ไซส์ใหญ่ๆเลย ไซส์ใหญ่ๆ grass long น้อยๆ grass short น้อยๆอีกต้องการอะไรเยอะๆ rock เหรอ rock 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 โอเค แล้วก็ soil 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 เยอะๆ soil เยอะๆ แล้วก็ grass short อีกตรงกลางแล้วกัน เออ ประมาณนี้ ประมาณนี้กรงเสือ โอเค แล้วก็ไหนดูสิน้องต้องการ hard shelter hard shelter เดี๋ยวทำไปตรงไหนดี Wood Environment plant หรอ environment ต้องการ More plant and tree to cover โอเค ต้องการไอ้นี่เยอะๆ โอเคได้ ต้นไม้ เดี๋ยวน้องอยู่ใน biome tropical grassland แล้วก็ temperate นะฮะ ดูต้นไม้ก่อนว่าแบบไหนจะเข้ากับน้องนะฮะ แบบนี้ไหม เราเอาต้นไม้ไว้กลางๆนะ เพราะว่าผมเสี่ยวน้องเขาจะเกาะต้นไม้แล้วปีนออกรั้วไปนะครับ ไม่รู้ว่ามันทำได้หรือเปล่า แต่ว่าก็กันไว้ก่อน เกิดน้องหลุดขึ้นมามันจะยุ่งยากนะ โอ้ยเร่งเวลาให้มันเช้าก่อน โอเค ตอนนี้ก็เช้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาตกแต่งกรงเสือกันต่อนะครับ เดี๋ยวเราวางเป็นของกินให้น้องก่อนละกัน เป็นไม่ใช่ Indian Peafowl เป็น Bengal Tiger นี่ ปรับไป โอเค เป็นถาดใหญ่ไปเลยนี่หนึ่งอัน เพราะว่ามีแค่2ตัวนะ แล้วก็น้ำก็เป็นอันนี้เหมือนเดิม basic ปรับพอให้โอเค น้องต้องการอะไรอีกไหมครับ เดี๋ยวทำของเล่นให้น้องไว้ด้วยเลยดีกว่า Toy Enrichment นี่อันนี้ปรับนี่โชว์ตัวให้กับผู้ชมไป นี่ด้วย มับโอ้ Tamarind Tree เป็นของเล่นให้ได้ด้วยเว้ยเฮ้ยนี่ แล้วก็ที่ลับเล็บเหรอไว้ตรงต้นไม้อย่างนี้แล้วกัน อันเดียวก็พอเนาะโอเค enrichment โอเค food enrichment หรอ อันนี้สินะ ปรับ โอเค อันเดียว101เลยเว้ยเดี๋ยว อันนี้ด้วยตึ๊บวางไว้ โอเค enrichment น้องเต็ม hard shelter ฮะ hard shelter มาแต่ไหนวะ ไหน hard shelter วะแป๊บนึงนี่เราจะทำเป็นอันนี้ให้น้องนี่ นี่เป็นถ้ำไว้อยากเอาไว้ขอบๆเหมือนกันนะ แต่ว่ากลัวว่าแบบคือเสียวอะเสือมันเป็นสัตว์ที่ปีนเก่งใช่ไหมด้วยความที่มันเป็นแมวอะเนาะแค่ตัวใหญ่เฉยเราก็จะเอาไว้กลางๆแล้วกันไว้ตรงนี้ดำลงไปอีกนิดนึงประมาณนี้ปึ๊บโอเค แล้วก็เอาต้นสปรูซออกสปรูซออกไม่อันนี้ไม่ใช่ต้นสปรูซโอเค แล้วก็เราต้องน้องต้องการไอ้นี่อีกนะฮะplant more coverage โอเค เดี๋ยวเราจะวางต้นไม้เพิ่มอีกสักต้น2ต้นก็พอนะครับ ต้นตรงนี้ แล้วก็ตรงข้างหลังบ้านน้องแล้วกัน เนี่ย ตรงเนี้ย วางไป โอเค แล้วก็เดี๋ยวทำเป็นพุ่มไม้แล้วกัน อย่างนี้ได้ไหมได้จึ๊บโอเค ขอบขอบเนี่ยติดขอบขอบบ้านไป ก็พุ่มใหญ่ก็ตรงนี้จึ๊บแล้วก็อันนี้มันเป็นต้นไม้ไม่อยากได้เป็นแบบว่า gardening เนี่ยเอาไว้แบบว่าเป็นพุ่มหลบซ่อนตัวอะไรประมาณนั้นโอเคนี่วับวับวับไปก็ต้นนี่ต้นเฟิร์นไว้ขอบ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 หน่อยไว้ตรงนั้นด้วยก็ดี ตรงนี้ด้วยก็ได้ มันสุ่มกันไว้ จะได้เป็น เออ 16% ละ 16% ละนี่เอามุมนี้ด้วยนี่มุมนี้มุม staff เนี่ยโอเคกรงเสือนี่ดูจะแต่งได้ไม่ค่อยอิสระเท่าไหร่นะครับเพราะว่า กลัวน้องจะปีน ไม่ใช่อะไรหรอกคือไม่รู้ว่า panic เกินไปหรือเปล่าแต่รู้สึกว่าถ้าน้องหลุดออกมาจะยุ่งยากนะครับไม่เคยทำในไอสัตว์หลุดมาก่อน เพราะนั้นกันไว้ก็ดีกว่าแก้ฮะนี่อะโลเวล่าของโปรดเรา มับเขาให้ ตรงนี้ด้วยมับตอนนี้เขียวแล้วเหลือ coverage อีก อันนี้ต้นอะไรวะเฟิร์น วางไปเลยเฟิร์นอะป๊าบป๊าบป๊าบชึบชึบวางไปด้วยกันเขียวแล้วฮะเขียวแล้วโอเคประมาณนี้แล้วกันกรงเสือมันแต่งเยอะไม่ได้ฮะกรงเสือมันกลัวว่าจะปีนออกเลยไปโอเคแล้วก็ facility อันนี้ financial donate วางไว้ตรงนี้แหละเออ เออ เออ มีคนเข้าไปดูฝั่งนู้นไหมไม่มีฝั่งนี้ล่ะยังไม่มี ตรงนี้มีวางไป วางไปเดี๋ยวทำเป็น education ก่อนฮะ เป็น speaker ปาบปาบไปตรงมุมแล้วกัน ตรงมุม มุมสี่ฝั่งตรงนี้ตรงนี้ไม่รู้ว่าตรงนั้นจะมีคนไปหรือเปล่าแต่ว่าก็วางไว้ก่อนก็นี่ ป้ายโอเคแล้วก็นี่ Bengal tiger อย่างนี้แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีพลังงานฮะข้างล่างด้วยวางเป็น Bengal tiger Bengal tiger ลำโพงด้วย Bengal เออนี่ Bengal tiger แล้วก็เดี๋ยวทำเป็น พลังงานไว้ตรงนี้แล้วกันไว้ตรงนี้ เออ นี่ สวยเลย exit โอเคฮะตอนนี้ถือว่าไปได้สวยนะเงินเราก็ยังคง คืบหน้าต่อไปนะฮะอุ้ย vet research เสร็จแล้วเป็นเวลเพิ่มมา2เวลเลยเว้ยแล้วก็นี่ เออ นี่ too many guests อะไรอีกอะ under price อีกเหรอเอาไป12อะ12ดอลนี้แพงแล้วนะ เดี๋ยวมึงบ่นอัน overprice อีกกูไม่เอาแล้วนะ เออ โอเคอุ้ยมีคนมาดูเอาวันนี้กูนี่ มีใครวะเนี่ย say hello ไป ได้เหรียญใบไม้มาอีก20ฮะโอเค ได้เสือแล้วได้ นกยูงแล้ว ตอนนี้ก็ถือว่าสวนสัตว์เราพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งแล้วนะครับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ part นี้ ถ้าอยากติดตาม Planet Zoo ต่อเนี่ยก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิป Planet Zoo ใหม่ก่อนใครเลยนะฮะสำหรับวันนี้ผมเสือเบงกอลแล้วก็นกพีฟ้านะครับขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม